ผลของทานย่อมนำไปสู่สวรรค์ ญาติโยมวันนี้ เป็นวันพิเศษ ของญาติโยม ซึ่งพิเศษกว่าวันอื่นที่มาที่วัดเนินสี่ ที่นำภัตตาหารมาถวายอย่างเดียว แต่สำหรับวันนี้ <coughs> ก็นำเทียน แล้วก็พุ่ม มาถวาย จากเดิมที่เคยถวายแต่ภัตตาหาร ก็เพราะว่าช่วงนี้เป็นช่วงใกล้ฤดูเข้าพรรษา คือใกล้เข้าพรรษา อีกสิบวันนะ วันนี้วันที่หนึ่ง วันที่สิบเอ็ดก็เข้าพรรษา ประเพณีคนไทยแล้วนั้นเข้าพรรษานั้น พรรษานี่แปลว่าฝนนะมาจากวัดสา มาจากวัดวัดสาแปลว่าฝน ฝนนี่ก็หมายถึงว่า เครื่องฤดูน้ำหลากแล้วน้ำหลากคือน้ำเยอะอะไร เป็นพระ ก็ไป พระสงฆ์เนี่ยก็จะเรียกไปที่อื่นไม่ได้ ก็ให้อยู่กับที่ พวกนี้พุทธานุญาตอยู่กับที่ อยู่กับที่ก็เรียกว่าอยู่จำพรรษา นี่จำพรรษาเนี่ยก็จำตามฤดูกาล พรรษาฤดูฝนเนี่ยก็บอกกำหนดสามเดือนแต่จริงก็สี่เดือนนะ เขาเริ่มตั้งแรมหนึ่งค่ำ เดือนแปดไปถึง ขึ้นสิบห้าขึ้นสิบห้าค่ำเดือนสิบเอ็ดอันนี้เราสามเดือนใช่ไหม แต่ว่ามีท้ายฤดูฝนยังฤดูฝนยังเหลืออีกเดือนหนึ่ง มันไปสิ้นสุดเดือนสิบสอง นะเดือนสิบสองคือวันวันเป็นเดือนสิบสองพอดี วันเป็นเดือนสิบสองเนี่ยเป็นวันสิ้นสุดการกฐิน ฤดูฝนก็เลยแบ่งออกไปว่า ฤดูฝนสามเดือนแรกเนี่ยพระอยู่กับที่ ที่ท้ายฤดูฝนเนี่ยเป็นช่วงพระที่จะได้ เปลี่ยนจีวร แต่เป็นช่วงท้ายฤดูฝน เรามาตอนตอนก่อนเข้าพรรษาก่อน นี่เรื่องเข้าพรรษานี่ ประเพณีสำคัญของเราคือการถวายเทียนพรรษา โยมถวายเทียนพรรษาก็อยากรู้อานิสงส์ วันนี้จะเรื่องอานิสงส์มาพูด นะฮะ พยานโยม ประเพณีการถวายเทียนพรรษานี่มันมีมาแต่ครั้งพุทธกาล ตั้งแต่พระภิกษุเริ่มจำพรรษาก็มีการถวายเทียนเลย ก็มีมาจากครั้งนั้นแหละ แต่รูปแบบการถวายก็ต่างกันไป ไม่ได้เป็นกิจลักษณะอย่างนี้ แล้วเทียนก็ไม่ได้เป็นต้นสวยงามแบบนี้ เออ เขาก็ เน้นเอาธรรมชาติคือเอาเอารังผึ้งอะ รังผึ้งที่มันล้างแล้วอะ รังผึ้งที่ล้างแล้วเนี่ย ก็เอามาทำเป็นเทียนกันมาทำเป็นเทียน นะมาทำเป็นเทียน เดี๋ยวเทียนพรรษานี่จริงๆให้ความหมายว่ามันเป็นเทียนมันเป็นแท่งใหญ่นะ แท่งใหญ่จุดให้ความสว่างไสวได้ แต่ครั้งนั้น เขามาเทียนอะไรเล็กๆเนี่ยทำอย่างนี้แล้วมารวมกัน เป็นมัดแล้วก็ ไปรัดกับไม้ไผ่แล้วกลายเป็นเทียนแท่งใหญ่ใช่ไหมเทียนแท่งใหญ่ แล้วก็มีการพัฒนาการมีหัวดีต่างๆก็เลยเริ่มทำเทียนแท่งใหญ่ขึ้นมา แล้วไล่ขึ้นมาตลาดนั่นแหละนะคือคือคนสมัยก่อนเขาก็ มีความฉลาดนั้นเห็นต้นไผ่แบบ ปอกกระบอกใหญ่ๆนะ แล้วก็เลยเจาะให้ตรงกลางมันมันถึงถึงได้หมด แล้วก็เอา เอารังผึ้งที่มันล้างน่ะไปเคี่ยวเสร็จแล้วก็เทลงไปในนั้นเนี่ย มันก็กลายเป็นเทียนขึ้นมา กลายเป็นเทียนขึ้นมาคือเดิมทีเดียวการการพัฒนาการเรื่องเทียนเนี่ยก็เป็นอย่างนั้น ในการถวายเทียนพรรษาเนี่ยมีประโยชน์อย่างไร เราดูประโยชน์ก่อน กับอานิสงส์ที่หลัง ประโยชน์ก็จะเกิดต่อคนที่มีความเชื่อ แน่นอนประโยชน์ปัจจุบันนี่คือ ถ้าพูดถึงสมัยพระพุทธกาลเนี่ย พระ เมื่ออยู่กับที่แล้ว ก็มีพุทธานุญาตให้ ทบทวนตรวจทานหลักธรรมหลักวินัย มีข้อวัดปฏิบัติเรื่องการศึกษาพระธรรมวินัยอย่างบูชาการเพิ่มเติมมากขึ้น อันนี้แสงสว่างเรื่องสำคัญ เทียนเนี่ยสมัยนั้นก็จุดเพื่อให้แสงสว่าง ในการประกอบกิจต่างๆของพระ สวดมนต์ไหว้พระนั่งสมาธิ แล้วก็ศึกษาเราเรียนพระธรรมวินัยก็ใช้แสงสว่างจากเทียนนั่นแหละนะ ต่อมา เทียนตรงนั้นก็ไม่ได้เน้นไปจุดที่หน้าพุทธรูปหรือในโบสถ์ แต่เมื่อการสมัยเปลี่ยนไป แล้วก็ มีการ วิวัฒนาการทางระบบเทคโนโลยีทางวิทยาศาสตร์ ก็มีการทำแสงสว่างเกิดขึ้นจากพลังงานเช่นมีไฟฟ้า นะมีไฟฟ้าอะไรต่างๆบทบาทของเทียนที่ให้แสงสว่างในการศึกษา ทางปฏิบัติอ่านหนังสือตำรับตำราก็ลดน้อยลงไปไม่มีบทบาทนี้แหละ ก็เปลี่ยนมาเป็นว่า เป็นการน้อมนำบูชาพระรัตนตรัยแทน พระรัตนตรัยแทน แล้วก็ยังมีนะบางคนจุดเทียนไป ทำกิจอื่นก็มีอีกนะ เช่นเอาไปเพ่งกสิณหรืออะไรก็แล้วแต่ไปทำกรรมฐานได้ ปัจจุบันการถวายเทียนก็เน้นไปที่บูชาพระรัตนตรัย นะ แล้วก็เป็นหลัก นิยมที่ทำเทียนแท่งใหญ่ๆ ก็ต้องการให้จุดบูชาทั้งพรรษาเลย ก็ไปถวายในโบสถ์ ส่วนมากก็ถวายในโบสถ์นะ แล้วก็ไปตั้งไว้ในโบสถ์แล้วก็จุด ปรากฏว่า จุดแล้วนี่คนเฝ้าก็เกิดหลับ เทียนล้มไปไหม้โบสถ์ ปรากฏว่าเทียนแท่งโบสถ์ไหม้ทั้งหลังเลยทีนี้ เพราะว่าจุดเทียนบูชาพระรัตนตรัย แล้ว ไม่ดูให้เรียบร้อย เทียนเกิดล้มขึ้นมาก็เลยไหม้โบสถ์ แล้วหลังเขาก็เลยไปจุดทั้งคืนแล้ว จุดเน้นตอนบูชาพระรัตนตรัยตอนพระสวดมนต์ธรรมเช้าค่ำ จุดตอนนั้นเสร็จ ก็ดับ อ้าวถ้าจุดแค่นั้นโยมว่าเทียนขนาดนี้พรรษานี่ก็ไม่หมด เห็นไหมจุดเฉพาะช่วงธรรมเช้าค่ำ เออเทียนทีนี้โยมก็เทียนถวายมากขึ้นมากขึ้นเยอะเลยไหม เยอะพาลงไงก็เก็บไว้ในโกดังเป็นโกดังเลย ก็ยังมีประโยชน์อีกนะ ทางจันทบุรีในก่อนระยองน้ำท่วม เขาก็มาขอเทียนตามวัดไปไปให้พวกที่ถูกน้ำท่วมไปเข้าไม่ได้แล้วก็เกิดประโยชน์อย่างนั้นเหมือนกัน นะเพราะว่าเทียนมันเยอะเกินปริมาณแล้ว ทีนี้ก็เลยมาแนะนำเราก็เลยมาใช้ความคิดใหม่ว่า ถวายเทียนให้แสงสว่าง คนสมัยใหม่ก็หัวดี อาจจะเกิดจากพ่อค้าแม่ค้าด้วยแล้วก็ เกิดจากพระส่วนหนึ่งว่าเราซื้อหลอดไฟดีกว่า เพราะตอนนี้ก็ มีไฟฟ้า ที่ใช้สว่างไสวแล้วซื้อหลอดไฟถวาย หลอดไฟถวายหลอดอายุต้องแปดหมื่นชั่วโมงนะเขาใหญ่ ทีนี้หลอดไฟหลอดหนึ่งอายุแปดหมื่นชั่วโมง โยมถวายหลอดไฟเป็นดังดังเลย อาตมาทำยังไงดีเนี่ย แจกโยมโยมก็ไม่เอาอีกมันเยอะเกินไป เนี่ยเนี่ยมันก็เกิดปัญหาตรงนี้เวลาเขาบอกโยม ก็ถวายเป็นวิธีหน่อยแล้วกัน แล้วไม่อยากถวายแต่ว่าก็จ่ายเงินก็ทำบุญจากนั้นก็ไปวัดให้ดีสุด เพราะอธิษฐาน เงินใส่ตู้ ขอทำบุญค่าไฟฟ้าให้แสงสว่างกับพระสงฆ์ ที่ใช้แสงสว่างจากไฟนี้ ในการศึกษาเราเรียนพระธรรมวินัย ในการปฏิบัติกิจต่างๆของท่านอันนี้ก็ดีตรงที่ว่า เพราะเงินเป็นปัจจัยสี่ใช่ไหม แล้วไฟฟ้าเราหลวงก็ไม่ได้ใช้ฟรีไหม เออ น้ำวัดใช้ฟรีจริงแต่ว่าต้องเอาไฟฟ้าไปปั๊มน้ำขึ้นมาถ้าเอาไฟ ทำบุญเจ้าไฟเดียวในทั้งน้ำเลยในวัดหนึ่งสี่ ก็หมายถึงว่าการทำบุญอย่างนี้ก็ให้แสงสว่างเช่นเดียวกัน แต่ว่าเกิดประโยชน์ในเชิงวิทยาศาสตร์ ในเชิงปัญญา เพราะถ้าเกิดอย่างนี้มันคล้ายๆกับว่า เราไม่ต้องไปสร้างห้องเก็บของไม่ต้องเก็บเงินก็ลำบากถ้าบริจาคเยอะอย่างเทียนเยอะโยมว่าถ้าเราไม่เก็บเป็นสัดส่วนเนี่ยมันก็เละเทะตุ้มเป๊ะเสียหาย วัด นั้นๆก็ต้องสร้างห้องเก็บ เทียนเก็บของเก็บสังฆทานอะไรต่างๆเยอะแยะหมดเลยสิ่งเหล่านี้ก็ไปเก็บของเราเนี่ยนะก็ประโยชน์ไม่มากประโยชน์น้อย ในการปฏิบัติธรรมศึกษาฝึก แต่ว่าถ้าเราบอกว่าเทียนยกเลิกไม่ต้องถวายแล้ว เป็นการลบล้างวัฒนธรรม ของคนโบราณ อย่างนี้ไม่ถูกต้อง เราก็บอกว่าของโบราณเรารักษาไว้ แต่ว่าเอาพอดีพอดีก็พอ ถ้าเกินพอดีก็ไม่จะมากเกินไป เนี่ยอย่าง อาตมารับเทียนเป็นคู่แรกของโยมเลยนะในภาษานี้ เพราะบางคนที่เดินทางเรียกเดินสายถวายเทียนเห็นป่ะ ล็อกไปเลยเนี่ยปีนี้ถวายครบเก้าวัดเดินทางไปเรื่อยถวาย เทียนเนี่ยถ้าโยมมีร้อยเจ้าถวาย เจ้าละเก้า วัดโอ้โหวัดนั้นรับเทียนเพียบเลย อันนี้ก็ มันก็มีประโยชน์นะเพราะเทียนมันไม่เสียหายไม่เน่าไม่เสีย ถ้าบริหารเป็นก็เกิดประโยชน์ ประโยชน์อย่างหนึ่งที่เกิดในวัดที่ตอนไฟฟ้าดับก็มาจุดก็มาจุดในไฟฟ้าดับในเทียนประโยชน์เยอะเลย นะที่ตอนไฟมาเทียนหมดประโยชน์เลยก็บอกทำไมเดือดร้อนจริงๆไม่เห็นประโยชน์เราอะ <laughs> นะพอ ไฟดับมันจุดเทียน อาตมาก็จุดไปครึ่งนึงใช่ไหมมาจุดไปจุดไปหมดแล้ว ชาวบ้านก็มาขอว่าหลวงพ่อหลวงพ่อ ขอเทียนไปใช้ที่บ้านเถอะไฟฟ้าดับไม่มีเทียนอะไรก็แจกอันนี้ก็เกิดประโยชน์นะเราก็แจกแล้วก็ให้ญาติโยมไปอ่า อันนั้นเมื่อจุดแล้วน้ำตาเทียนไหลมามีรถมาซื้อน้ำตาเทียนอีกนะ เอาไปหล่อพระเออก็เกิดประโยชน์อีกเทียนก็มีประโยชน์ไม่มีประโยชน์แล้ว ทีนี้วัฒนธรรมเนี่ยเกิดประโยชน์ อานิสงส์ประโยชน์ตามมาคือ มีการ จัดประเพณีหล่อเทียนเข้าพรรษา และแห่เทียนพรรษาอุบลราชธานีงานใหญ่โตเลยนะแห่เทียนก็เป็นกิจกรรมรื่นเริงวัฒนธรรมที่แฝงไปด้วยศรัทธาและกุศล ก็เกิดขึ้นอย่างเงี้ยก็จัดกิจกรรมใหญ่โตทั้งทั้งฝ่าย ญาติโยมฆราวาส และข้าราชการนะผสมผสานกับ ให้กับวัดเนี่ยก็เกิดประโยชน์ในช่วงนี้ อย่างไรก็ดี การถวายเทียนนั้น ดังที่กล่าวมาตอนต้นแล้วว่าเป็นการสืบเนื่องมาจากครั้งพุทธกาล เมื่อมีการถวายเทียนแล้ว ย่อมอานิสงส์แน่นอนท่านพรรณนาไว้ในนี้แปดข้อ แล้วก็พูดถึงอานิสงส์ก่อนนะ ท่านข้อแรกบอกทำให้เกิดปัญญา เพราะว่าปัญญาตัวนี้ไปถึงแสงสว่าง นะแสงสว่างเทียนเนี่ยให้แสงสว่างของปัญญา มันแสงสว่างให้กำจัดความมืดก็คือปัญหาและความทุกข์ นะ ทั้งชาตินี้และชาติหน้าเปรียบเหมือนแสงสว่างแห่งเทียน ข้อสองทำให้แสงสว่าง ทำให้สว่างสว่างรุ่งเรือง ผู้ถวายย่อมทำให้มีความ รุ่งเรืองด้วยลาภยศสรรเสริญ สามทำให้คลี่คลายเรื่องราวต่างๆที่มีปัญหาให้ร้ายกลายเป็นดี ต่อสิ่งเจริญไปด้วยมิตรบริวารคือบริมากด้วยมิตรบริวารนะ ข้อห้า ย่อมเป็นที่รักของมนุษย์และเทวดาทั้งหลาย โตเมื่อจากโลกนี้ไป ย่อมมีกายที่อันสว่างไสว ข้อเจ็ดเมื่อลาละโลกเมื่อลาละโลกนี้ไปย่อมไปสู่สุคติโลกสวรรค์ โลกสวรรค์นี่เป็นสีนาอยู่นะเพราะว่าอย่างโยมไม่ต้องมาทำงานค้าขายแบบทุกวันนี้ สบายมีผ้าผ่อนทิพย์ใส่ใส่ใส่มาชุดเดียวนี่แหละ ผ้าทิพย์นี่ไม่ต้องกลัวนะสวยสดงดงามอยู่ตลอดเวลา ยกเว้นบุญจะหมดจากสวรรค์นะผ้าทิพย์ก็เหี่ยวเฉา ข้อแปดหากบารมีมากพอ ย่อมทำให้เกิดดวงตา ดวงดวงตาจักษุ คือเป็นพระริยบุคคลชั้นต้นและโสดาบัน คือมีปัญญารู้แจ้งเข้าสู่พระนิพพาน นี่เราพูดถึงอานิสงส์ ของการถวายเทียน แบบคร่าวๆแปดอย่าง ที่จะเกิดขึ้น นะทั้งปัจจุบันและอนาคต นะ อนาคต ดังนั้นญาติโยมถวายเทียนเนี่ยแน่นอนอยู่ที่ต้องการปัญญาและแสงสว่าง และก็ กำจัดปัญหาต่างๆได้ นะแต่มีข้อหนึ่งเขาบอกว่า ทำให้เกิดมามีดวงตาสวยงาม ไม่เป็นโรคตา แจ่มใส มองชัดโอ้ยโรคตาไม่เกิดขึ้น ตานี่สวยงามมากมองไปนี่ ดวงตานี่เป็นประตูดวงใจในโยม โยมมองตาคนบางทีมองใจก็ได้เลยเราคิดอะไร ดวงตาไม่เป็นด้วยแต่ถ้าตำรวจเนี่ยทำไมที่ต้องใส่แว่นดำเลย เขากลัวคนมองตาเขาไง แต่ตำรวจเป็นคนที่สงสารแล้วเอาแล้วมันว่าใจมากใส่แว่นตาดำระวังเข้มนะมองเห็นตาแล้วมันจะปรับเราไง มันจับเราอะไรแล้วแต่จะปรับเราว่าตรงนี้กระจกไม่มีไฟเลี้ยวไม่มีใครหาเรื่องจับเรื่อยๆนะแต่ว่าดวงตาเนี่ยมันบอกมันถึงจิตใจ ฉะนั้นอาตมาที่แรกว่าทำไมตำรวจต้องใส่แว่นดำนะตำรวจใส่แว่นดำอ๋อมันอาจมีเหตุผลตรงนี้ก็ได้ เนี่ยญาติโยมฉะนั้นคนเกิดมาดวงตาดีเนี่ยโอ้ยมองเห็นแสงสว่าง โลกนี้น่าอยู่เหลือเกิน เห็นคนนั้นคนนี้เห็นธรรมชาติต่างๆเนี่ยก็อาศัยเทียนเหมือนกัน อานิสงส์ในการถวายเทียน พระพุทธเจ้าเนี่ยมีดวงตาเนี่ยเป็นหนึ่งในมหาลักษณะมหาบุรุษเลยนะ ดวงตาสวยงามผู้ชายก็สวย นะผู้หญิงก็งามดวงตาเนี่ยนะเรียกว่าส่งผลให้เกิดดวงตาที่เป็นมังสะจักขุเนี่ย มีความแจ่มใส แล้วก็ไม่เป็นโรคเกี่ยวกับตา ส่วนธรรมจักษุคือดวงตาใจเนี่ยก็เกิดปัญญา สามารถแก้ไขตกที่ปัญหาต่างๆเรื่องราวที่เกิดขึ้น เรียกว่าโดยเฉพาะปัญหามากคือปัญหาทุกข์ ทุกข์เพราะความยากจน ทุกข์เพราะการครองเรือนทุกข์เพราะสามีทุกข์เพราะภรรยาทุกข์เพราะลูกทุกข์เพราะเพื่อนบ้าน ทุกข์เพราะการงานต่างๆปัญญานี้ สามารถแก้ปัญหาได้ ปัญญาเนี่ยดังนั้นโดยภาพรวมการถวายเทียนเนี่ยก็เน้นที่ ให้เกิดปัญญาแสงสว่าง นะในชีวิต แล้วก็ อาชีพธุรกิจการงานก็มีแสงสว่างรุ่งโรจน์ปราศจากอุปสรรคอันตรายทั้งปวง ญาติโยมก็มาถวายกันอย่าง ที่มาคณะใหญ่ทีเดียวนะเออมากกว่าคนพื้นที่ นะเพราะว่าญาติโยมเนี่ยศรัทธาต่อพระครูบาอาจารย์ อันนี้ชุดนี้เป็นชุดสุดท้ายแล้วนะโยม ชุดสุดท้ายแล้ว ชุดนี้ จะเป็นเรื่องวันที่แปด ตอนนี้มีพระที่มาอยู่ในว่าที่สิบเอ็ดรูป จะออกวันที่แปดออกวันที่แปดสิบเอ็ดรูปแล้วอยู่ต่อยาวไปเลยอีกสิบเอ็ดรูป ในภาษาก็อยู่นะไม่ได้มาอยู่แต่ว่าเราไม่ได้รับพระมาอยู่ชั่วคราว แต่อยู่สามเดือนเอา ในภาษาน่าจะอยู่มายี่สิบกว่ารูป สบายสบายโยม อยากจะมาก็ได้หรือจะรอเราภาษาก็ได้ นะเออเดี๋ยวมา ที่นี่บ่อยๆวัดก็อยากบานว่าแหมโยมนี่ไปแต่วัดไกลวัดใกล้บ้านมา
ใกล้บ้านก็ไปค่ะ
โอ้เนี่ยเจอสายบุญเนี่ยพูดได้เลยว่าสายนี้เป็นสายบุญ มีตั้งใจวัดถ้ำเมนอีกเพราะโยมเคยไปบวชปฏิบัติธรรมที่นั่น อ่าก็ขออนุโมทนาโยมอย่างสูง อ่า แล้วก็ ยังมีนะเนี่ยถวายพุ่มอีก ถวายพุ่มเนี่ยจริงๆคือถวายของใช้แหละ ถวายของใช้ เขาเดิมทีเดียวเขาไม่ได้มีการถวายพุ่มโดยเฉพาะ แต่โยมคณะผู้ได้ถวายเป็นสังฆทานถวายเป็นของใช้ เดิมทีเดียวเขาถวายผ้าอาบน้ำฝน เอาว่าน้ำฝนไม่ได้ใช้เพราะว่า ในพุ่มมันมีผืนระดับเปี้ยหนึ่งแกะออกมาตีไม่มิด โอ้ ตายแล้วบอกแล้วแล้วร้านค้าก็ตัดตัดมาลองของใช้ก็เลยว่าถวายพุ่มคือถวายของใช้สบู่ยาที่ฟันสัก เออผงซักฟอกเนี่ยนะผงซักฟอกเนี่ยต่างๆเนี่ยของใช้ แต่ถ้าดีถ้าทำเองหรือไม่ซื้อเนี่ยอย่าให้คัดสักนิดหนึ่งอย่าให้มีน้ำปนอยู่กับพวกแฟบ เพราะแฟบมันระเบิดเข้าไปในน้ำดื่มได้ เยอะเลยเปิดมาในน้ำดื่มไม่ได้เลย
นี่เราห่อเองค่ะหลวงพ่อ
เลยเนี่ยเราเองดีมากนะ
ซื้อมาแล้วก็ห่อเลยค่ะห่อห่อเองไม่ได้ซื้อ
เออ แต่อาตมาก็มีนโยบายพอถวายเสร็จแกะหมดทุกเลยไข่ไข่พระแกะหมดเลย
ใช่แกะไว้เลยห่อ เมื่อคืนนี้
แกะหมดแล้วก็แยกประเภทเอา นะ ให้เป็นส่วนตัวไปคนละกี่ทุ่มก่อนนอกนั้นใครนำมาไปสู่ของกลางแล้วแกะสบู่แกะชุดหนึ่งแป๊บยาที่ฟันหลวงพ่ออาตมามีไว้เบิกหมดที่วัดเนี่ยเรามีทางทางเบิกสบู่ยาที่ฟันแป๊บนะพระอยู่ที่นี่ไม่ต้องเดือดร้อนไม่ต้องไปซื้อ แป๊บผมไอ้ผมกับป้อสบู่ยาที่ฟัน แล้วก็แชมพู ถ้ามีบางทีก็มีน้ำยาปรับผ้านุ่มน้ำยาแล้วแต่ถ้ามีเรากันกันไป โฟมล้างจาน น้ำยาล้างบาตรอะไรต่างเนี่ย เราจะมีรวมไว้ เราจะจัดให้พระไปเบิก ไม่ไม่พระที่มาต่างจังหวัดที่มาจำพรรษาด้วย และพระที่ไกลๆไม่ต้องวิตกกังวลเรื่องเหล่านี้ เราก็บอกว่าเรื่องเหล่านี้ มีใช้ตลอดเรามีของกลางเรามีของกลาง มันจะเยอะจัดเราแจกเองเลย นะ เราก็เราบริหารจัดการได้ไงดีที่สุด อยู่จานนี่เต็มตู้ พระก็ต้องเช็คอายุยาเหมือนกันพออายุยาใครหมดเอาไปแจกโยมนะเอายาหอมได้ยังไปซื้อไปแจกพลังไปแจกเลยหกเดือนเจ็ดเดือนไปแจก พระใช้ไม่ทัน คือเราก็บริหารจัดการให้เกิดประโยชน์สูงสุดในปัจจัยสี่ที่โยมถวายมานั่นเอง เพราะฉะนั้นวันนี้ ก็เลยกล่าวอานิสงส์คร่าวๆในการถวายเทียนพรรษาถวายพุ่ม ย่อมเกิดประโยชน์ กับผู้ที่รับ และผู้ที่รับไม่รับประโยชน์จากการถวายดังกล่าวแล้วก็ทำตนให้เกิดประโยชน์ ด้วยการมาศึกษาเราเรียนพระธรรมวินัย ด้วยการด้วยการมาปฏิบัติตามพระธรรมวินัยเพื่อฝึกหัดพัฒนาตน ให้ผู้ที่มีสมกับเป็นผู้ เคารพบูชา กราบไหว้ รับเป็นทานเอาในโยบายเรื่องยนต์ที่การมีโย นะให้กับญาติโยมทั้งหลาย เสมือนหนึ่งว่าโยมมาสถานนาบุญ อาตมาก็เป็นผู้พัฒนาตัวเองให้เป็นนาบุญที่เดียวญาติโยมนั่นเองถึงแม้ว่าจะเป็นปุถุชนก็ตามแต่ก็มีความมุ่งมั่นวิริยะอุตสาหะ ความเพียรในการจะฝึกหัดพัฒนาตนตามศาสนวาทของพระพุทธเจ้า ตามที่ญาติโยมให้เครดิตมาด้วยการให้ถวายปัจจัยสี่ ให้อาตมาได้บริโภคใช้สอย ไม่ต้องกังวลในการดำรงชีวิตในเรื่องปัจจัยสี่เพียงแต่ว่าขอให้เราตั้งใจประพฤติปฏิบัติตามพระธรรมวินัย นะของพระพุทธเจ้า ทำตามคำสอนพระพุทธเจ้า ปฏิบัติตามหลักคำสอนพระพุทธเจ้าแค่นั้นก็เพียงพอสำหรับญาติโยมแล้ว ในวันนี้ คงใช้เวลาพอสมควร ในการกล่าวสัมโมทนีกถากับญาติโยมสาธุชนคณะแหลมชน ชลบุรีแหลมแม่พิมพ์ และหลายท่าน รู้จักในทุกคน ก็เลยไม่กล้าออกชื่อ เดี๋ยวคนที่ไม่ได้ออกชื่อก็จะน้อยใจ ก็บอกว่าคณะศรัทธาสาธุชน ที่มาจากชลบุรีก็ดีแหลมแม่พิมพ์ก็ดี อาตมาขอเป็นตัวแทนคณะสงฆ์ทั้งปวงทั้งนั้น กล่าวอวยพรเป็นภาษาไทยที่ฟังแล้วชอบใจ แทนคณะสงฆ์ทั้งปวง พระสงฆ์ทั้งปวงก็ตั้งกัลยาณจิตน้อมใจ ไปตามคำพรที่ให้เป็นกรของผมนะครับ ขอเดชพระไตรลักษณ์เป็นฉัตรกั้น ช่วยป้องกันญาติโยมทั้งหลาย ให้แคล้วทุกโศกโรคภัยทั้งใจกาย อันตรายนานาอย่าพบผ่าน ขอศัตรูหมู่มารทุกทางอย่าง จงสงบราบดับสิ้นทุกทิศฐาน พยาโยมทุกท่านสุขสันต์นิรันดร์กาล บุญบันดาลอิทธิผลจมนตรี พยาโยมทุกท่านมีลาภยศสรรเสริญเจริญยิ่ง พยาโยมทุกท่านประสบสิ่งเลิศประเสริฐศรี พยาโยมทุกท่านมีพรจตุรพัฒน์สวัสดี ปานราคีเปรียบกันในวันเพ็ญ พยาโยมทุกท่านปรารถนาใดได้อย่างมโนรส เกียรติปรากฏกระจรไปไร้ทุกเข็ญ พยาโยมทุกท่านได้รู้สว่างออกดับและหยุดเย็น ให้รู้เห็นพุทธธรรมทุกการเถิด